วันหนึ่งกี่บ้านนะ
พีคสุดปัน1,800 บานค่ะวาวเป็นตัวแทนจำหน่ายของแต่ละแบรนด์นะคะ แล้วก็เป็นน้องแม่ทีม แล้วก็เป็นทั้งรายใหญ่
หนูเป็นแม่ทีม
ค่ะ เป็นรายใหญ่
อายุเท่าไหร่นะ
16 ค่ะ ถ้าเราไม่ลงทุนนะคะ เราก็จะไม่เห็นกำไร
นี่
การขายอ่ะมันมีทั้งได้แล้วก็เสีย มันคือความเสี่ยงอยู่แล้ว
อ่ะฮะ
แต่เราจะทำยังไงให้สินค้าตรงเนี้ยออกไปจากเราให้หมด แล้วก็เอาเข้ามาใหม่
นี่ นี่ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับอยู่กับ2กับเพื่อนๆครับวันนี้ครับผมอยู่ที่โรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุงครับมาตามหาน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าน้องคนนี้ครับอยู่ม.5 เท่านั้นเองอายุ 16 ครับแต่น้องสาวคนนี้เนี่ยสามารถที่จะขายของออนไลน์ได้เนี่ยวันวันหนึ่งนะครับมีออเดอร์นะครับส่งไปถึง 1,800 บ้านซึ่งนั่นมันเยอะมากๆนะครับซึ่งตีเป็นเงินมูลค่าแล้วเดือนเดือนหนึ่งคือ 500,000 บาทลองคิดภาพดิเด็กม.5 หาเงิน 500,000 ได้แล้วต่อเดือนเราทำอะไรกันเพื่อนๆนั้นวันนี้ครับจะไปตามหาน้องคนนี้แล้วจะลักพาตัวน้องคนนี้ไปแล้วไปดูว่าเขาทำได้ยังไงมีวิธีการแบบไหนวิธีคิดยังไงขายอะไรเทคนิคอะไรวันนี้ต้องดู
ได้เรียนอะไร
เดี๋ยวจะไปไหน นี่เลยน้องวาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่คือสาวน้อยอายุ 16 ที่ไลฟ์ขายของได้เงินมหาศาลใช่ไหม
หนูเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะไลฟ์สด
นี่แล้วหนูล่ะ
เป็นเพื่อนแม่ค้าค่ะ
หนูเป็นเพื่อนแม่ค้าพี่ถามหน่อยเขาบอกว่าหนูขายดีมากเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยขายได้เท่าไหร่จ๊ะ
ประมาณ5-6 แสนค่ะ
5 ถึง 6 แสนบาทอายุ 16 ไลฟ์ขายอะไรกันน่ะ
ใช่ค่ะ หนูขายเป็นพวก skincare สินค้าทั่วไปอะค่ะ สินค้ากระแสสินค้าอะไรเงี้ยค่ะ
หนูทำมานานแค่ไหนแล้วคะ
หนูเพิ่งขายได้1 ปีค่ะ
1 ปีเวลาไลฟ์ทีคนดูเยอะแค่ไหน
พีคสุด 2,900 คนตอนหนูไลฟ์ณขณะไลฟ์ค่ะ
2,900 เราจะพาน้องไปขออนุญาตไปบ้านน้อง
ได้
แล้วไปดูกันว่าเขาสามารถไลฟ์อย่างไรทำแบบไหนอุปกรณ์เป็นยังไงใช้พื้นที่ยังไงขายอะไรบ้างขั้นตอนเป็นยังไง
นี่ค่ะก็จะเป็นสต็อกที่บ้านค่ะ
โอ้ยนี่บ้านน้องเขาสวัสดีครับนี่กำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ แพ็คของส่งรอบของวันนี้ค่ะ แล้วก็มีออกของ Shopee แล้วก็ TikTok มารับไปบ้างแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นออเดอร์แบบทิ้งท้ายค่ะบางส่วน
อ๋อทิ้งท้ายแปลว่าอันนี้คือเจ้าใหญ่มากนะปกติเนี่ยเราต้องไปส่งของที่ศูนย์เขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่อันนี้คือศูนย์ต้องมารับนี่มาถึงที่
ใช่มารับที่บ้านค่ะ
วันหนึ่งกี่บ้านนะ
พีคสุดปัน1,800 บานค่ะ
1,800 บ้านซึ่งเราเป็นลูกกตัญญูนะครับเราขายของไปคนแพ็คของก็คือเอาพี่สาวกับแม่มาแพ็ค
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไปโรงเรียนค่ะ
แจ๋ว ให้เงินเดือนแม่เปล่า
การกุศลค่ะ
อ่ะเรามาดูหน่อยแปลว่าอันนี้ก็คือใช้พื้นที่แค่นี้เอง
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมีโกดังก็ได้
ใช่ค่ะ
ก็คือของไว้อย่างนี้เลยอ๋อก็คืออยู่ในบ้านทำกันฝนเอาไว้นิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะ
ของก็เอามาของพวกนี้หามาจากไหนครับ
วาวเป็นตัวแทนจำหน่ายของแต่ละแบรนด์นะคะ แล้วก็เป็นน้องแม่ทีม แล้วก็เป็นทั้งรายใหญ่
หนูเป็นแม่ทีม
ค่ะ เป็นรายใหญ่
อายุเท่าไหร่นะ
16 ค่ะ
16เป็นแม่ทีมแล้ว อันนี้คือหนูก็คือซื้อลงทุนซื้อมาทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็คือสต็อกเองอะค่ะ เพราะปกติแบบต้องไปรับของเขามาแล้วค่อยจ่ายเขา แต่ว่าวาวอะคือกำไรต่อทุนนะคะเอาลงมาก่อน
ครับ
ลงสต็อกบ้านก่อน
อ๋อสต็อกมันต้องใช้เงินไม่กลัวเหรอว่าเงินมันจะจมขายไม่ได้
ถ้าเราไม่ลงทุนนะคะ เราก็จะไม่เห็นกำไร
นี่
ใช่ค่ะ ซึ่งเราก็ลงทุนอย่างที่บอกค่ะว่าการขายอ่ะมันมีทั้งได้แล้วก็เสีย มันคือความเสี่ยงอยู่แล้ว
อ่ะฮะ
แต่เราจะทำยังไงให้สินค้าตรงเนี้ยออกไปจากเราให้หมด แล้วก็เอาเข้ามาใหม่
นี่ งั้นเวลาสต็อกของทีหนึ่งใช้เงินประมาณกี่บาท
ก็ประมาณหลักหมื่นหลักแสนนะคะ
หลักหมื่นหลักแสนสต็อกเยอะที่สุดที่เคยสต็อกอยู่ที่กี่บาท
300,000 400,000นะคะ
สต็อก 400,000
ใช่ค่ะ
เราก็ขายของเหมือนที่คนอื่นเขาขายนี่นายังไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์ไม่ได้ทำแบรนด์ของตัวเองแล้วทำไมเขาต้องมาซื้อกับหนูด้วยล่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างที่บอกว่าเราต้องสร้างเอกลักษณ์ให้ตัวเรา อย่างหนูเนี่ยไลฟ์สดนะ คนอื่นเขาก็จะแต่งตัวแต่งหน้า แต่คือหนูกลับมาจากเรียนปุ๊บ ก็อย่างนี้เลยค่ะ
ตรงนี้เลยเขาถึงเรียกว่าไลฟ์สดของจริง
ตรงนี้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ไลฟ์สดก็คือไม่ได้แต่งหน้าคืออย่างมากๆเลยก็ทาแป้งทาลิปค่ะ แล้วก็เราก็จะไม่ได้ขายตรงมาก ลูกค้าคุยมาคุยกลับหยอกมาหยอกกลับ จะให้แบบคนในไลฟ์สดอะมีส่วนร่วมไปกับเราในไลฟ์สด
ก็คือคุยกับเขาทำให้สนุก
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรเพราะเราเป็นคนคุยเก่งเหรอ
ถูกต้องค่ะ
เราก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆ
คุยไปเรื่อยเลยค่ะ
คุยอะไรบ้างอ่ะ
ก็อย่างแล้วแต่วันแล้วแต่คำถามที่ลูกค้ายิงมาถามเราด้วยค่ะ
อ่ะฮะ
ใช่ค่ะ ส่วนมากก็จะถามแบบเกี่ยวกับสินค้าบ้าง เกี่ยวกับเรียนความรักนู่นนี่นั่นถามแบบ
เฮ้ยมีความลงความรักแม่ได้ยินไหมแม่แล้วเรามีวิธีการในการคัดเลือกสินค้ายังไงเพราะว่าสินค้าออนไลน์นะเพื่อนๆมีเยอะมากหลายแบรนด์มากเลือกยังไงลูก
ไม่มี อย่างแรกเลยเราต้องเอามา test กับตัวเองก่อนค่ะ
อ่า
ถ้า test ตัวเองผ่านเราสามารถ present ให้ลูกค้าดู present ให้ลูกค้าแบบตรงไปตรงมาโดยที่แบบเราไม่ต้องมาหลอกขายเขาอะเราจะได้ไม่แบบได้
อ่า อ่า
feedback ที่มันไม่ดีแบบว่าเฮ้ยน้องวาวการันตีมาอันนี้แพ้มีสารอย่างเงี้ยมันก็จะเสียเครดิตร้านเรา
อ่าฮะ
แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้เองผ่านไม่มีสารวาวก็จะบอกเคมได้ว่าเนี่ยหนูใช้เองหนูแบบผ่านปกติมากไม่มีสารรับรองอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ในการใช้จริงแต่ถ้าตัวนั้นไม่เคยใช้แต่กำไรเยอะมากขายไหม
ไม่ขายค่ะ
นี่เป็นไง
ใช่ค่ะ ต้องเอาใช้เองก่อนอย่างที่บอกค่ะว่ามีคนเข้าหาเยอะมาก ช่วงนี้ก็เป็นแบบเจ้าของแบรนด์โรงงานอะไรอย่างเงี้ยแบบน้องวาวอันนี้ไปลงร้านไหมพี่ให้ของมาก่อนยังไม่ต้องลงทุน
อ่ะ
อย่างนี้ใช่ค่ะ
นี่
แต่ด้วยความที่หนูอะทดลองใช้ให้เขาบางทีก็บางแบรนด์ผ่านหนูก็มาลงร้านเลยค่ะ
แต่สินค้าที่เอามาขายหนูขายใครซะส่วนใหญ่
วัยรุ่นนะคะวัยรุ่นวัยเดียวกัน อย่างแบบหนูแค่อายุ 16 หาลูกค้าหนูก็จะแบบไม่ห่างไม่เกินหนูมากอะค่ะราคาด้วยแล้วก็เป็นจำนวนปริมาณอะไรเงี้ยหลายอย่างมากกว่าจะเอามาลงร้านก็เป็นเดือนนะคะ
อ่ะฮะ
กว่าจะตัดสินใจ
10 ต่อ1คนเขาซื้อกันประมาณสักกี่บาทกัน
อยู่ที่ประมาณ 100-300 บาท
Item อะไรบ้างที่เป็นของขายดีของกินของใช้หรือว่าของทาเซรั่มหน้าผมอะไรบ้าง
อ๋อควบกันหมดเลยค่ะ เพราะว่าแบบอยากให้แบบลูกค้ามาที่ร้านแล้วครบจบอย่างเดียวเลยมีทั้งเซรั่มสบู่สครับ
อ่าฮะ
ตัวผิวหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ทั้งตัวผมเอยอะไรเอยอะแบบอยากให้เข้ามาแล้วแบบเสียค่าส่งรอบเดียวจบส่งฟรีรอบเดียวจบ
จบ
ใช้โค้ดรอบเดียวจบแล้วใช้ได้ระยะยาวค่ะ
งั้นอยากได้อะไรก็มาร้านน้องวาว
ใช่ค่ะ
ซึ่งร้านเราชื่อว่า
มีซับสกินค่ะ เป็นนามสกุลของแม่ค่ะ เลยแบบตั้งเป็นชื่อร้านไปเลยค่ะทั้งหมด
แบ่งเวลาจัดการในการเรียนยังไงเพราะเราต้องขายด้วยแล้วเราก็ต้องมาเรียนด้วย
หนูอาจจะตื่นประมาณตี 5 6 โมง นอนก็ประมาณเที่ยงคืนตี 1ประมาณนี้ค่ะ ลูกค้ารอบดึกแบบไลฟ์สดแพ็คของอย่างเนี้ย ถ้าสมมติว่าแพ็คทันพี่ตอนเช้าจะได้ไม่ต้องแบบเยอะมากมาย
อ่าฮะ
วาก็ช่วยแพ็คไปแล้วเที่ยงคืนตี 1เนี่ยหนูขึ้นนอนตี 5 6 โมงหนูตื่นไปโรงเรียน6
อ่าฮะ
โมงครึ่งหนูกลับมาบ้านปริ้นออเดอร์เคลียร์ออเดอร์เนี่ยนั่งแพ็คกล่องใส่ออเดอร์แล้วก็ไลฟ์สดชีวิตเนี่ยวน loop อยู่แค่เนี้ยค่ะ
อยู่แค่นี้
ใช่
วันหนึ่งเนี่ยเวลาที่ไลฟ์เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ไลฟ์หนึ่งก็จะประมาณ1-2 ชั่วโมงค่ะ
วันหนึ่งไลฟ์กี่รอบ
ถ้าไปโรงเรียนอะแค่รอบเดียวเพราะว่าหนูอยู่โรงเรียนตั้งแต่7 โมงครึ่งถึง6 โมงครึ่งอะค่ะเนี่ยมันก็จะไม่ได้ไลฟ์เสาร์อาทิตย์ก็วันหนึ่งก็ประมาณ3-4ไลฟ์ก็จะได้
3-4 ไลฟ์ไลฟ์หนึ่งได้รายได้อยู่ที่ประมาณ
200-300 ออเดอร์ค่ะ
200-300 ออเดอร์
ใช่1 ต่อ 1ไลฟ์ถ้าแบบ
ต่อ 1ไลฟ์กี่คนดู
ใช่ 2,900 คนดูพีค
2,900 พีคหนูเป็นช่องใหญ่นะนี่คนติดตามในเพจอยู่เท่าไหร่อ่ะ
ใช่ค่ะ TikTok จะเป็นประมาณ 85,000 ค่ะตอนเนี้ย
TikTok 85,000
ใช่ค่ะ IG 46,000 ค่ะ
IG 46,000
ใช่ค่ะ แล้วก็ Facebook เพิ่งเริ่มทำตอนนี้คนติดตามเกือบหมื่นค่ะ
แล้วเวลาไลฟ์เราไลฟ์ผ่านแพลตฟอร์มไหนครับ
TikTok ค่ะ
อ๋อนี่เดี๋ยวนี้เขาไลฟ์ผ่าน
ใช่
TikTok กันนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แปลว่าตอนนี้เนี่ยกระแสของการไลฟ์ TikTok เนี่ยตอบโจทย์มากกว่าหรือเปล่า
มากค่ะ เพราะว่ามีทั้งโค้ดส่วนลด โค้ดส่งฟรีให้กับลูกค้า คือลูกค้าไม่ต้องเสียค่าส่ง มีได้ทั้งโค้ดส่วนลดไปด้วย
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าของข้างในมันเป็นยังไงนะครับหยิบมาอันนี้อะไร
เป็นสบู่คัฟฟี่ค่ะ เป็นทั้งสบู่แล้วก็สครับในตัวค่ะ ใช่ อันนี้เพียงแค่ 89 บาทคือ
นี่หูยเขาเข้าโหมดทำงานเลยนะปุ๊บปั๊บเพียงแค่89
ใช่ค่ะ
บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
คุณก็ได้ไปเลยแต่วันนี้ลดพิเศษ
ใช่ค่ะ 89 ค่ะ
โอเคแม่ค้าหัวไวอย่างนี้คือ
ครีมทารักแร้ค่ะ
ครีมทารักแร้ทำไมอ่ะ
เพราะว่าที่เอาคัดเข้ามาก็คือได้ใช้เองแล้วชอบแล้วราคาคือแบบเอื้อมถึงมากอะค่ะ แล้วขายดีมากคือแบบเดือนหนึ่งเราขายได้เป็นพันกระปุกเลย
เอื้อมถึงราคาอยู่ที่
159 บาทค่ะ
159 บาท
ที่ขายดีเพราะว่าลูกค้าใน TikTok อะค่ะใช้โค้ดส่วนลดเหลือแค่ราคากระปุกละ39 บาท
จากเท่าไหร่นะ
159
159เหลือแค่
39 ค่ะ
TikTok มีโค้ดส่วนลดด้วย
ใช่ค่ะ
น้องวาวมาบางคนอาจจะคิดว่าโหน้องวาวต้องมีอุปกรณ์สตูดิโอยิ่งใหญ่แน่นอน
ค่ะ ไม่มีเลย
และนี่คืออุปกรณ์สตูดิโอของน้องวาวรายได้500,000 600,000นะครับเขาลงทุนกับอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนี่คือตะกร้าที่สอยฟรีมาจากของแม่อันนี้ใช้ตังค์เท่าไหร่
20 บาทค่ะ
20 บาทอันนี้คือ
กระดิ่งค่ะ
กระดิ่ง
ค่ะ
นะครับเอาไว้ทำอะไร
ตีค่ะ
เพื่อ
กระตุ้นแบบหุยต้องรีบกดต้องรีบ
โอ้ยต้องกดแล้วต้องกดแล้วซื้อมาเท่าไหร่
ใช่ 40 กว่าบาทค่ะ
40 บาทรวมเมื่อกี้20 บาทเป็น60 บาทเราไปดูอันนี้อะไร
60 ขาตั้งกล้องค่ะ
ขาตั้งกล้องอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะ 50-60 บาทไม่ถึง100ค่ะ
50 บาทแล้วกัน 50 บาทบวก60
ได้ค่ะ
บาทตอนนี้เป็น
110 บาท
110 บาทตึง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 โต๊ะนี่เอามา
10 บาท ฟรีค่ะของแม่
และนี่น่าจะเป็นอุปกรณ์ใหญ่ที่สุดอันนี้เปิดไฟเป็นขาเปิดไฟอันนี้อันเท่าไหร่
นั่ง 239 บาท
239 บาท240แล้วกันบวกกับ110 บาทรวมเป็น350 บาทแต่สร้างรายได้เดือนละ
ใช่ 5 แสน
500,000 บาทอักสักนิดหนึ่งสำหรับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อายุเท่าไหร่ไม่เกี่ยวคนที่เริ่มต้นธุรกิจขายออนไลน์
ค่ะสำหรับคนที่เริ่มต้นนะคะอย่าเพิ่งไปเร่งรีบกับมันตอนนี้นะคะแม่ค้าออนไลน์เป็นอาชีพที่ทุกคนแบบอยากเข้ามาอยู่มันต้องอยู่กับความอดทนค่ะคือเรายิ่งแบบอดทนมากเรายิ่งได้มากขยันมากได้มากเราอย่าไปพึ่งเร่งรีบกับความสำเร็จอะค่ะเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆแน่นอนความพยายามไม่เคยทำร้ายคนพยายามค่ะ